สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เนี่ยผมจะมาบอกว่า ทำไมต้องเร่งกำไรกบขนะครับ สืบเนื่องจากว่ามีพี่ท่านหนึ่งมาถามว่าทำไมต้องเร่งกำไรกบข จะเร่งยังไงจะดูยังไงนะครับ อันนี้จะพูดแบบไม่ยืดเยื้อนะครับ เอาสั้นๆว่า เร่งกำไรกบขคืออะไรนะครับ การเร่งกำไรกบข นะครับ เบื้องต้นอันดับหนึ่ง คือกำไรกบขเกิดจากอะไรนะครับ เงินกบขที่เราถูกหักไว้เนี่ยถูกไปลงทุนตามแผนต่างๆนะครับ ทีนี้เขาก็มาบอกว่าแผนแต่ละแผนเนี่ยมีทั้งหมด หก แผนนะครับ ใครที่ไม่ทำอะไรเลยอยู่ในแผนหลักนะครับ มีกบขข้อมูลอันหนึ่งนะครับของกบขเขาบอกว่าคนประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ไม่เหมาะกับแผนหลักนะครับ อันนี้ผมก็ฟังเข้ามาอีกทีนะครับ ไม่เหมาะหมายความว่าไง บางคนเนี่ยมีความรู้เรื่องการลงทุน คุณน่าจะ ไปอยู่ในแผนที่มีหุ้นมากขึ้นนะครับ บางคนเนี่ยใกล้เกษียณนะครับ ก็ควรจะเปลี่ยนตัวเองเนี่ยไปอยู่ในแผนที่มีหุ้นน้อยๆ หรือไม่มีเลยนะครับ เช่นตลาดเงินนะครับ แต่ปรากฏว่าคนที่รู้จักเปลี่ยนแผนจริงๆเนี่ยมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของกบขนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาบอกทุกคนว่า การเปลี่ยนแผนกบขนะมันสำคัญมากๆนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยกบขให้เปลี่ยน ผ่านแอปพลิเคชันในมือถือนะครับ ถ้าเปลี่ยนวันไหนเนี่ยก่อนบ่ายสามครึ่งได้ราคาวันนั้นเลยนะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ กติกานี้เพิ่งตั้งมาเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย เปลี่ยนตอนไหนเนี่ยต้องใช้เวลานานนะครับทำให้การกะจังหวะเนี่ยยากนะครับ แต่ว่าณตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับ อ่ะต่อไป นี่คือการสร้างกำไรของกบขนะครับ ก็คือไปลงทุนตามแผนต่างๆนะครับ ทีนี้การเร่งกำไรคืออะไร การเร่งกำไรหมายความว่า ด้วยความแตกต่างนะครับของแผนตราสารทุนไทยอ่ะมีแผนอยู่แผนหนึ่งนะครับ ในบรรดา หก แผนคือแผนตราสารทุนไทยที่ไปลงทุนในหุ้นทั้งหมดนะครับ หรือบางช่วงอาจจะลงทุนแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันถือว่าเป็นแผนที่มีหุ้นไทยมากที่สุดแล้วนะครับ ทีนี้ ด้วยความที่ว่าหุ้นไทยนะครับ มันมีการขึ้นลงขึ้นลงนะครับ แล้วเราก็อาศัยจังหวะนะครับ ที่คิดว่ามันลงนะครับ เราก็เปลี่ยนแผนของเราเนี่ยไปอยู่ในแผนตราสารทุนไทยนะครับ แล้วเวลามันขึ้นนะครับ เราก็กลับแผนหลักนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ หมายความว่าเวลาหุ้นตกนะครับ อ่ะเวลาหุ้นขึ้นนะครับ ขึ้นเนี่ย เราจะขึ้นแบบแผนตราสารทุนไทย ซึ่งเวลามันขึ้นเนี่ย มันขึ้นมากกว่าแผนหลักนะครับ สามเท่า สี่เท่า ห้าเท่า หรือ หก เท่าในบางจังหวะนะครับ แต่โดยเฉลี่ยเนี่ยมันจะขึ้นมากกว่ากันประมาณ สี่ เท่า ห้า เท่านะครับ ยกตัวอย่างที่ผ่านมานะครับ ของผมเองนะครับ เงินกบข ช่วงที่เข้า หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เงินกบขผมเพิ่ม ห้าหมื่น นะครับ แต่ถ้าเกิดผมอยู่แผนหลักผมไปคำนวณดูแล้ว เงินกบขของผมเนี่ยจะเพิ่มแค่หมื่นเดียวนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่ามันเกิดความต่างนะครับ นี่แหละที่เราจะมาเร่งกำไรนะครับ พอหลังจากที่หุ้นขึ้นสูงสุดตรงที่เราคิดแล้วนะครับ เราก็กลับไปแผนเดิมนะครับ ท่านถนัดแผนหลัก ท่านก็ไปอยู่แผนหลัก ท่านถูกประเมินความเสี่ยงแล้วว่า เอ้ย เรารับความเสี่ยงได้เยอะ อาจจะไปอยู่แผนผสมหุ้นทวี หรือไปอยู่แผนสมดุลตามอายุนะครับ ที่มีหุ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับคนที่อายุ ไม่เกิน สี่สิบห้า นะครับ ซึ่งแผนสมดุลอายุท่านต้องไปดูให้ดีว่าท่านอายุเท่าไหร่ แล้วในตารางนะครับ มันจะบอกว่า อายุแต่ละอายุเนี่ยมีหุ้นไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ต้องไปดูเองนะครับ หรือใครที่ใกล้เกษียณก็กลับไปอยู่แผนตลาดเงินตราสารหนี้ที่มันมีความเสี่ยงน้อยๆนะครับ เวลาหุ้นตกอะไรเนี่ยเงินต้นท่านจะไม่หายนะครับ นี่แหละครับที่บอกว่า กบขมีการสร้างกำไรนะครับ แล้วเราก็มาเลือกแผนกบขให้ถูกจังหวะ เพื่อเป็นการเร่งกำไรไปอีกทีหนึ่งนะครับผม เอาละครับ ทีนี้ผมขอสรุปสั้นๆนะครับ ว่าการเร่งกำไรกบขคืออะไร การเร่งกำไรกบขคือการอาศัย ความแตกต่าง ของ การเติบโตของแต่ละแผน อัตราเร่งของแต่ละแผนไม่เท่ากันนะครับ พูดง่ายๆคือแผนตราสารทุนไทยที่เวลามันหุ้นขึ้นเนี่ยมันจะมีอัตราการเพิ่มอย่างอย่างมากมายนะครับ เราไปเร่งกำไรตรงนั้นนะครับ พอเร่งเสร็จเราก็กลับแผนเดิมนะครับ มันจะตกมันจะอะไรเราก็ไม่เกี่ยวกับมันแล้วนะครับ เพราะเรากลับไปแผนหลักแผนเดิมนะครับ นี่คือการเร่งนะครับ เราอาศัยช่วงสั้นๆนะครับ ไม่เยอะนะครับ นี่คือหัวใจหลักของการเร่ง กลยุทธ์ที่ผมคิดขึ้นมานะครับ มันไม่ใช่ชื่อที่ผมคิดมา มันไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดขึ้นมา มันมีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าผมมานำเสนอให้น่าสนใจ ผมใช้คำว่ากลยุทธ์ ตกแบบแผนหลัก ขึ้นแบบตราสารทุนไทยนะครับ ตกน้อยนะครับ เวลาหุ้นตกเงินลดนิดเดียวนะครับ เวลาหุ้นขึ้นนี่ทะลุเพดานแน่นอนครับ เชื่อผม เพราะ ที่ผ่านมามันเป็นมาแบบนี้นะครับ แต่ เวลาจะเข้าจะออกนี่แหละครับ ท่านต้องไปคิดเอง คำถามต่อมาว่าฮะแล้วเราจะเข้ายังไง ดูหุ้นก็ไม่เป็น อะไรก็ไม่เป็น ทำอะไรก็ไม่เป็น บอกพี่ครับ พี่อยากจะได้เงินเพิ่ม พี่จะไม่ลงทุนสักหน่อยเหรอครับ พี่อยากให้กบขโต พี่ไม่คิดจะศึกษาหรือว่าทำอะไรสักหน่อยเหรอครับพี่ เอางี้ เป็นไปได้นะครับ สิ่งที่ผมทำที่ผ่านมาเป็นไปได้ครับว่าไม่มีความรู้เรื่องหุ้นก็ สร้างกำไรกบขได้นะครับ อย่างตัวผมเองนะครับ ก็จะมีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับ รุ่นเดียวกันนะครับ เป็นคนที่อยู่ ดูกราฟหุ้นเป็นอะไรเป็นนะครับ ซึ่งผมก็อาจจะอาศัยว่าเอ้ย ตอนนี้เป็นไงบ้าง จะขึ้นหรือลงจะอะไรยังไงนะครับ ซึ่งก็เอามาฟังแล้วก็มาวิเคราะห์ แล้วก็มาดูส่วนต่างๆ เท่าที่เราพอจะหาได้นะครับผม เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเราเป็นข้าราชการนะครับ เราไม่ใช่นักลงทุน เวลาตลาดหุ้นเปิดปิดนะครับ นั่นคือเวลาเราต้องทำงานนะครับ มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องไปนั่งจ้องอยู่ตลอดนะครับ ทีนี้ ผมก็ อาศัยถามเพื่อนถามอะไรนะครับ แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ผมเห็นแล้วว่านี่คือช่องว่าง นี่คือ ข้อเสีย ของ อ่าเขาจะเรียกว่าไงครับ มันไม่มีใครมาคอยบอก มันไม่มีใครมาอะไรยังไงนะครับ ผมถึงมาเปิดเพจเร่งกำไรกบขนะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ผมเนี่ย ก็เพื่อนำเสนอเพื่อเชิญชวนอะไรก็ว่าไป แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมเพิ่งเห็นแล้วผมก็มองว่าเอ้ย มันเป็นไปได้นะ ท่านฟังดีๆนะครับ เพจเร่งกำไรกบขเนี่ย วัตถุประสงค์ที่ผมตั้งขึ้นมาที่แรก คือกระจายข่าว เวลาใครอยากรู้ใครสนใจเนี่ย ผมก็อ่ะ เข้ามาดูเข้ามาอ่าน แล้วก็ไปลิงก์ตาม YouTube อยากรู้เรื่องอะไรก็ไปนะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็พยายามกระจายข่าว เชิญชวนให้รู้จักการเปลี่ยนแผน แต่มาสัก หลังๆที่ผมเห็น เฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งเรื่องของการเปลี่ยนแผนคือความมั่นใจว่าเราจะเลือกอะไรดีนะครับ ผมได้ทำแบบสำรวจขึ้นมานะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็มีคนตอบแบบสำรวจประมาณ เก้าสิบ กว่าคนนะครับ ทำให้เห็นว่า คนแต่ละคนมีความแตกต่างในเรื่องแผนนะครับ แตกต่างเรื่องจังหวะนะครับ แต่เวลาเขาเลือกจุดความคิดว่าหุ้นจะขึ้นเท่าไหร่อะไรไงเนี่ย แล้วเข้าจะออกเนี่ย มันเกิดกลุ่มคนขึ้นมากลุ่มหนึ่งนะครับ อ่ะ กลุ่มนี้ขึ้นรถไปแล้วนะ คิดว่าลงมาถึงแล้วก็ขึ้นรถไป จะแผนอะไรก็ว่าไป อีกกลุ่มนึงก็รอ อีกกลุ่มนึงก็ยังรออยู่นะครับ มันทำให้เห็นว่า เออ เฮ้ย แผนที่เราเลือกเนี่ย เราไม่ได้เลือกคนเดียว ยังมีอีกหลายคนเขาก็เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มขึ้นไป ผมบอกเออ เฮ้ย หรือว่านี่คือ สิ่งที่ผมมองหาอยู่ สิ่งที่ผมมองหาอยู่ ตั้งแต่ตอนแรกที่ผมพยายามบอกนะครับว่า สิ่งหนึ่งเนี่ย ผมมองว่าไม่เกี่ยวกับความรู้การลงทุนนะครับ เกี่ยวเนื่องกับความมั่นใจเลยว่า เฮ้ย เราจะเลือกแล้ว จะจิ้มแล้ว เรามั่นใจพอแค่ไหนนะครับ มีพี่คนเดิมนะเขาก็ถามว่า พี่ไม่มั่นใจ พี่ไม่ แต่พี่อ่ะเชื่อนะ ในกลุ่มเพื่อนพี่อ่ะ ทั้งหมดเนี่ย ถ้ามีใครสักคนหนึ่งนำเนี่ย ทุกคนก็จะตาม เอ้ย เชื่อมึง เชื่อมึง เชื่อคุณ เชื่อคุณ ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน แต่ที่เหลือไม่รู้หรอก พูดง่ายๆคือลงทุนตามเพื่อน นี่คือข้อห้ามอย่างหนึ่งของกบขนะครับ ว่าอย่าลงทุนตามเพื่อน ถ้าท่านไม่เข้าใจ แต่ ในเพจเร่งกำไรกบขนะครับผมเชื่อว่าถ้าทุกคนทยอยอ่านนะครับอ่านวันละนิดวันละหน่อยบทความที่ผมลงไปผมเชื่อว่าไม่เกินหนึ่งเดือนท่านจะเห็นภาพนะครับ ไม่เกินสองเดือนท่านจะเห็นภาพทั้งหมดแล้วว่าทำไมต้องเปลี่ยนแผนทำไมต้องทำอะไรนะครับผม อย่าลืมนะครับว่า ยังไงเนี่ย พยายามติดตามหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอ่านหาความรู้และฝากติดตามเพจเร่งกำไรกบขนะครับแล้วเราก็มีช่องทาง YouTube ด้วยนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ